ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า ว่าที่ร้อยตรี วิษณุโสภา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ประวัติส่วนตัว ว่าที่ร้อยตรี วิษณุโสภา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี มีพี่น้องทั้งหมดจำนวน สาม คน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน งานด้านการปฏิบัติการสอน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชา ดังนี้ รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง กิจกรรมชุมนุม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง กิจกรรมที่นา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง สนับสนุนหน้าที่อื่นๆ ในฝ่ายกิจการนักเรียน รวม ยี่สิบ คาบต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง สอง งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองมีความเข้าใจตรงกัน เพื่อพัฒนาในแต่ละด้านต่อไป สาม ครูที่ปรึกษาสภานักเรียน จัดการเลือกตั้งและคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดประชาสัมพันธ์ รณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ร่วมกับคณะกรรมการสภานักเรียน ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมความสามัคคี และความประพฤติที่ดี แก่เด็กและเยาวชนในสถานศึกษา ณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอประจักษ์ศิลปาคม จัดทำคลิปเพื่อรณรงค์และประกวดในกิจกรรม ร้องเล่นเต้น เพลงเด็กหัวดีของสสส ร่วมกิจกรรมป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนาโควิด สิบเก้า ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาม่วง สี่ ส่งเสริมกิจการนักเรียน ห้า จัดทำข้อมูลพื้นฐาน ดี เอ็ม ซี หก ครูเวรประจำวันศุกร์ และ เจ็ด เวรรักษาความปลอดภัยในเวลากลางคืน ผู้ฝึกซ้อมดูแลส่งเสริมความสามารถผู้เรียน โดยการนำนักเรียนเข้าแข่งขันกิจกรรม To be Number One Idol ณ งานประจำปี งานทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนถูกต้องตามระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ คำสั่งของผู้บังคับบัญชาและของทางราชการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันและเวลาที่กำหนด ดูแลเอาใจใส่นักเรียน และรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ แต่งกายถูกต้องเหมาะสมต่อองค์กร ปฏิบัติภาระงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบไปด้วยคุณงามความดี กระทำตนโดยความสำนึกทางจิตใจ เช่น ข้าพเจ้ายึดหลักตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิตและปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าร่วมและส่งเสริมสนับสนุน และเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมที่เข้าร่วมเช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพ ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ได้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง และพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ ข้าพเจ้ารัก เมตตา เอาใจใส่ และส่งเสริมผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนให้เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักของผู้เรียนและผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน และชุมชน สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา และเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการทำงาน ศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อหาวิธีและจะพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนภายในชั้นเรียนของตนเองให้ดียิ่งขึ้น และมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อนำมาจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป อีกทั้งยังสร้างสรรค์และหานวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งเกิดจากความรักและความศรัทธา มุ่งมั่น ยึดมั่นในอุดมการณ์ของวิชาชีพ และทุ่มเทในการทำงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการเรียนการสอนที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน เช่น กระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และกระบวนการปฏิบัติลงมือทำจริง มีการจัดทำบันทึกหลังแผนการสอน เพื่อนำข้อมูล และปัญหาที่พบไปต่อยอดในการทำวิจัยในชั้นเรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้มีการจัดห้องเรียนให้มีความเหมาะสม และส่งเสริมบรรยากาศในการเรียนรู้ของผู้เรียน เหมาะสมกับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ คำนึงถึงนักเรียนสามารถเห็นครู กระดาน และการนำเสนอกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างทั่วถึง จัดสภาพแวดล้อมที่อำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมของผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียนในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีกิจกรรมให้ผู้เรียนเป็นผู้นำเสนอความรู้ เพื่อเพิ่มการแสดงออกให้แก่ผู้เรียน ผู้เรียนสามารถใช้แอปต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอนได้ ตลอดจนมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวของนักเรียนและครูที่ปรึกษา รวมถึงการเก็บข้อมูลสภาพจริง ทั้งในด้านข้อมูลครอบครัว สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรม สัมมนา ประชุมทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ การอบรมทางระบบออนไลน์ เป็นต้น เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาตนเอง พัฒนาผู้เรียน ตลอดจนพัฒนากระบวนการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง สืบค้นข้อมูลที่ทันต่อเหตุการณ์จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทางอินเทอร์เน็ต เอกสารทางวิชาการ เพื่อศึกษาและพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานทางวิชาชีพครู สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีการทำงานเป็นทีม มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีน้ำใจ สามัคคีต่อกัน เช่น ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน ข้าพเจ้าและเพื่อนครูช่วยกันจัดสถานที่และจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีความพร้อม ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายและงานอื่นๆ เพื่อให้งานเหล่านั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หก ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อ มัลติมีเดีย แอปพลิเคชัน การศึกษาเว็บไซต์การเรียนรู้ออนไลน์ ที่ช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ความเข้าใจ เห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว มีความสุขในการเรียน มีความรู้ที่แปลกใหม่ และหลากหลาย ช่วยพัฒนาทักษะในการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลระดับดีเลิศ การประกวดนวัตกรรมที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนาครั้งต่อไป ขอบคุณครับ